สวัสดีครับ วิดีโอนี้เราจะมาเริ่มต้นทำการสร้างเว็บไซต์ Sale Page กันนะครับ ซึ่งวิดีโอนี้นะครับ ผมจะเริ่มต้นจากการที่เราได้ทำการติดตั้ง WordPress เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้ง WordPress เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมอยากจะให้เราไปทำการตั้งค่า WordPress เบื้องต้นก่อนนะครับ ให้เราไปที่ส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเรานะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่ Setting นะครับ คลิกที่แถบ General นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยน Site Title นะครับ เป็นชื่อเว็บไซต์ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยน Site Title ของหน้าเว็บไซต์ Sale Page นี้นะครับ เป็นคำว่า Cosmetic นะครับ ต่อไป Tagline นะครับ หรือว่าคำโปรยของเว็บไซต์ของเรานะครับ ในที่นี้เราจะเปลี่ยน Tagline ให้เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ Sale Page ของเรานะครับ ในที่นี้ผมจะเปลี่ยน Tagline ของเว็บไซต์ Sale Page นี้นะครับ เป็นคำว่าจำหน่าย Cosmetic นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตรง Site Language นะครับ เราสามารถที่จะทำการเปลี่ยน Site Language ให้เป็นภาษาไทยก็ได้นะครับ ให้เราทำการเลือกภาษาไทยนะครับ เสร็จแล้วตรง Time Zone นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยน Time Zone เป็นบวกเจ็ดนะครับ ยู ที ซี บวกเจ็ดนี้นะครับ ยู ที ซี บวกเจ็ดก็คือเขตเวลาของประเทศไทยนะครับ หรือเราจะเลือกเป็น Asia Bangkok ก็ได้นะครับ ต่อไปเป็น Date Format นะครับ ผมแนะนำให้เราเปลี่ยนรูปแบบของ Date Format เป็นวันเดือนปีแบบที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่รูปแบบของวันเดือนปีไม่มีให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกที่ Custom นะครับ เสร็จแล้วให้เราแก้ไขตัวอักษรในกล่องนี้นะครับ เป็น J F แล้วก็ Y นะครับ โดยผมจะย้ายตำแหน่งของ J นะครับ มาไว้ข้างหน้านะครับ เราก็จะได้รูปแบบของวันเดือนแล้วก็ปีนะครับ ต่อไปเป็น time format นะครับ time format ให้เราเลือกรูปแบบของชั่วโมงแล้วก็นาทีแบบนี้นะครับ ต่อไปก็คลิกที่ save นะครับ เห็นว่าส่วนของหลังบ้านของเว็บไซต์ของเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบรูปแบบภาษาไทยนะครับ สามารถที่จะกลับไปใช้ภาษาอังกฤษได้เหมือนเดิมนะครับ โอเค ผมจะกลับไปใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราไปที่แถบ Permalink นะครับ ให้เราทำการตั้งค่ารูปแบบของ Permalink เป็นรูปแบบของ Post Name นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Save นะครับ